Garten of Ban Ban กลับมาอีกแล้วครับสำหรับ อี พี ที่แล้วหรือว่า chapter ที่แล้วเนี่ยมันช่างนานแสนนานซะเหลือเกินนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดู chapter หนึ่งหรือว่า อี พี หนึ่งนะครับสามารถกดที่มุมขวาบนได้เลยนะจะได้ตามคนอื่นทันนะครับและสำหรับใครที่พร้อมเหมือนผมแล้วนะครับก็ต้อนรับเข้าสู่ช่อง BosChoo สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนความสยองของเกมที่คุณกำลังจะได้ชมอยู่นี้มีชื่อว่า Garten of Ban Ban Chapter สอง มาแล้วครับนี่เราได้เริ่มใหม่หรือว่าเริ่มตอนโอ้โหใช่เลยนะครับตัวนี้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อว่าอะไรแต่น้องเขียวเนี่ยมาข่มขู่มาโจมตีเราตอนที่ใกล้จะจบ chapter หนึ่งนะครับและนี่คือจุดเริ่มต้นของ chapter สองนะครับเหมือนเราจะรอดจากการโจมตีของน้องเขียวมาได้นะครับโดยไอ้ลิฟต์นี้เนี่ยตกใส่น้องนะโอ้น้องจะไม่โกรธพี่ใช่ไหมอุ๊ยแต่เหมือนในมือจะมีอะไรหรือเปล่าอ๋อมีคีย์การ์ดนะครับเราได้คีย์การ์ดไปแล้วอย่าเพิ่งฟื้นมานะน้องเอาละรีบไปดีกว่าเราได้คีย์เอ๊ะทำไมนะเขาบอกว่ายังขาดอุปกรณ์ที่สำคัญอยู่นะครับซึ่งอุปกรณ์นั้นซึ่งอุปกรณ์นั้นคืออะไรอ๋อมันจะเป็นเครื่องบังคับโดรนนะครับของสำคัญจริงๆด้วยใน chapter แรกเนี่ยโอ้โหเราใช้แบบสบายใจเลยแหละแบบใช้เป็นมือเป็นเท้าเลยก็ว่าได้เลยครับไปเลยพร้อมแล้วหรือยังจะไม่ฟื้นมาใช่ไหมไอ้น้องปล่อยให้มันนอนไว้อย่างนั้นแหละไปต่อเลยได้ไหมเอาล่ะคีย์การ์ดหนึ่งอันใช้ได้สองที่เลยนะครับในนี้นี่เหมือนจะเฮ้ยทำไมมันเหมือนเป็นเมืองล่ะอ้อยอ้อยเสียงอะไรเสียงอะไรทำไมมันเหมือนเป็นเมืองจริงๆด้วยนะคีย์การ์ดใช้ได้อีกแล้วเหรอลองกดอีกทีหนึ่งต้องการคีย์การ์ดสีชมพูนะครับเราจะต้องเราจะต้องใช้โดรนใช่ไหมแต่โดรนมันใช้ยังไงวะลืมหรือว่าต้องคลิกไปที่อื่นครับใช่ไหมตกไปตายไปเนี่ยเอ้าโอเคตาย <laughs> อ๋อนี่โอ้โหการ์ดอยู่นี่นะเขายังไม่ให้ใช้โดรนนั่นเองมีข้อความด้วยนะครับนี่แหละคือมันสิ่งที่เราทำลงไปทั้งหมดนั้นย้อนกลับมากัดเราจนได้ทุกๆคนนั้นต้องจากไปและเสียงกระซิบจากห้วงลึกนั้นค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆฉันคิดว่าฉันเห็นใบหน้ามองมาที่ฉันบางทีอาจจะเป็นสองใบหน้าเลยด้วยซ้ำเราถูกบอกว่าทุกๆอย่างที่ถูกโยนลงไปด้านล่างเนี่ยจะตายแต่มันปรากฏว่าเราโดนหลอกถ้าคุณกำลังอ่านนี่อยู่ฟังคำแนะนำของฉันออกไปจากที่นี่ซะทุกๆอย่างที่อยู่ที่นี่ควรจะถูกลืมและลบออกจากประวัติศาสตร์เวอร์นะใครเขียนจดหมายอันนี้แต่ว่าเราเนี่ยได้คีย์การ์ดสีชมพูมาแล้วนะครับกดเลยละกันแล้วมันจะต้องไปแดงหรือไปไปฝั่งนู้นคืออะไรอ่ะอ่ามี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 สะพานขึ้นมาด้วยนะ Medical Sector นะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โอ้โอ้อะไร เหมือนเราจะต้องกดตุ่มพวกนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลองเดินดูแล้วกันนะครับ เขียว ขาว แดง ชมพู ต้องจำไว้ไหมเนี่ย หรือไม่ต้องจำหรอกมั้ง Testing Sector ส่วนของการทดสอบเราจะเปิดอันนี้ยังไง มันมืดมากเลยครับ หรือว่าเรา อ๋อ มันยังมีสีชมพูอยู่นะครับ เฮ้ย เกมนี้สามารถวิ่งเร็วได้ ผมชอบจริงๆเลย ทำไมกดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย หรือว่าต้องส่งโดรนไปแล้ว โดรนก็ยังใช้งานไม่ได้นะครับ อ่ะ กดอีกทีนึงเป็นสีเขียว เราก็เดินเข้าไปได้ไหม ให้ฉันเข้าไปเถอะ ขอร้องละ อะไรมันจะมืดขนาดนั้น หรือว่าเราต้องกลับมาที่เดิม แล้วก็ อ๋อ นี่ไง เลื่อนไปทางขวาหรือทางซ้ายนี่ครับ ชึบ แบบนี้เหรอ เอาเลยครับ คือมันมี โอ้ย คือมันมีทั้งซ้ายขวาแล้วก็หน้านะครับ เราเลือกมาเดินมาทางขวาก่อน เพราะว่าทางข้างหน้าเนี่ยมันเข้าไม่ได้ ตรงนี้คืออะไร Com Sector Com Sector หมายความว่าเป็น เป็นในส่วนของการสื่อสารหรือเปล่า วิมีข้อความด้วยนะ แต่ว่าเราอ่านไม่ได้ is an elevator to success อะไรสักอย่างหนึ่งคือหนทางสู่ความสำเร็จ แต่บันไดนี่แหละ เป็นการออกกำลังกายที่ดี แล้วตรงนี้นะครับ เขียนว่าอะไรสักอย่างหนึ่งมันมีจริง อะไรมีจริงก็ไม่รู้ แต่ว่าฉันเนี่ย จะไม่มีจริงอย่างแน่นอน ถ้าสมมติฉันโดนกิน and it's coming แล้วมันกำลังมา ใครกำลังมา เราต้องกดตุ่มอีกแล้ว โอเค chapter นี้นี่ เปิดไปเรื่อยเลยนะ เปิดประตู เอาละเอาตรงๆนะผมลืมไปแล้วว่าสถานที่เนี้ยมันคืออะไร คุณจะต้องต่อยมันจากล่างสุดไปสูงสุด ล่างสุดก็คือจูนสามอย่างเงี้ยเหรอ สูงสุดก็คือยี่สิบสองหรือเปล่า หรือว่าล่างสุดคือเก้าแล้วก็ข้างบนข้างบนอ่านไม่ออกอ่ะ มันมองไม่เห็นน่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันนะครับ จริงๆ ตรงนั้น อาจจะไม่เกี่ยวก็ได้ มีเสียงติ้งหน่องนะครับ ใครกด
Hey,
เฮ้ย
you there.
เฮ้ย คุณนี่ ตรงนั้นน่ะ
I, I can see you on the cameras.
ฉันเห็นนายใน กล้องนะ
I am so happy to see you.
ดีใจมาก ที่ได้เห็นนาย
And I need your help with something.
ฉันต้องการความช่วยเหลือ
Wait, can you even hear me?
ได้ยินไหมเนี่ยฮัลโหล
Hello?
เออ ได้ยิน ได้ยิน ได้ยินได้ยิน
Listen, if you can hear what I'm saying, wave at any camera.
ฟังนะ ถ้า ได้ยินเนี่ย โบกมือให้กล้องหน่อย โบกมือ เฮ้โฮ ตรงนี้เหรอ นี่นี่นี่ ผมเห็นกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ โบกมือ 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 โบกไงวะ ฮัลโหล ผมอยู่ตรงนี้ครับ เฮ้ย แสดงว่ามีคนนอกจากเรานะครับ
Oh, thank God. I'm so glad you're here.
โอ้ขอบคุณพระเจ้า
I thought this was the end.
ดีใจมากที่นายอยู่นี่ ฉัน คิดว่ามันจะถึงจุดจบซะแล้ว
I was looking around and walked into the security room. Then the door closed behind me and I've been stuck inside since.
ฉันเดินอยู่ที่ Security Room
It needs a light blue key card to open, but I don't have it.
เหมือนฉันจะติดอยู่ข้าง ในนั้น เราต้องใช้ Blue Key Card นะครับ
I, I know why you're here and I can help you, but you've got to get me out of here.
โอเค เราต้องช่วยกันแล้วกันนะ
If I recall correctly, uh, only maintenance workers held the light blue key card. So you're gonna have to go down to the maintenance room and look there.
เราต้องไปที่ห้อง ซ่อมบำรุง
The door there is probably locked as well, and I can't open it from here, but I do have control over the break room door.
เพื่อที่จะเอาคีย์การ์ด สีน้ำเงิน เฮ้ย ตัวอะไรวะ
Here, I open it for you. See if you can find anything useful in there.
โอเค ก็คือเดี๋ยวเขาจะคอยเปิดประตูให้เรานะครับ อุ้ยมีคนแล้ว ตอนแรกนึกว่ามีเราคนเดียวนะ ดีใจมากเลยครับ อุปกรณ์ต่างๆคืออะไรเฮ้ย เหมือนจะเป็นเสาสัญญาณนะ ตอนนี้เราสามารถใช้โดรนได้แล้วหรือเปล่า มีเพื่อนเก่าเรารออยู่ที่ล็อบบี้ จริงเหรอ กดเมาส์ซ้าย เพื่อที่จะใช้ของเล่น วิมาแล้ว โดรนเพื่อนรัก Emergency Alarm หมายถึงว่า เครื่องเตือนภัยยามฉุกเฉิน กดคลิกขวาเพื่อที่จะเรียกมันมาที่ห้องของเรา โอเค เราเรียกมาแล้ว แล้วแล้วทำอะไรล่ะ แล้วมันต้องทำอะไรอะตอนนี้ โดรนสามารถทำอะไรได้ไหมโอ้ย มันเด้งไปชนอันนี้คืออะไรอะเหมือนตรงนี้จะมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ เราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับมัน เขาพูดถึงการที่เราจะต้องฮิตจากต่ำสุดไปที่สูงสุด เอ๋หรือว่าอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้นะครับ เฮ้ย น่าจะใช่นะ น่าจะใช่นะ แสดงว่าไอ้โต๊ะพวกนี้อาจจะมีชื่อนะครับ เพราะเราสามารถสแกนได้ เอาละ เราต้องดูก่อน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าโต๊ะใครเป็นโต๊ะใคร ดูตามสีชื่อหรือเปล่า เอ่อ จูนก่อนนะครับ จูนคือแดงอ่อน แล้วก็ไปดรู ดรูคือแดงเข้ม แดงอ่อน แดงอ่อน อันนี้ อ๋อ มันเรียงมาแล้ว มันเรียงมาแล้ว เห็นไหม อันนี้คือแดงนะครับ แดงอ่อน แดงเข้ม ฟ้าหนึ่ง ฟ้าสาม ฟ้าสี่ ฟ้าห้า ฟ้าหนึ่ง ฟ้าสาม ฟ้าสี่ ฟ้าห้า ฟ้าหนึ่งคืออันนี้ ฟ้าห้าไม่มี ฟ้าหนึ่ง ฟ้าสาม ฟ้าสี่ ฟ้าสอง <laughs> ฟ้าหนึ่ง ฟ้าสาม ฟ้าสี่ ฟ้าสอง แล้วก็แดงสองกับแดงสามโอเค แดงสองกับแดงสาม อันนี้คือแดงสอง อันนี้คือแดงสาม เฮ้ยจึ๊บ เย้ ผมว่าเราน่าจะทำถูกนะ เอ้ย ถูกว่ะ เอาละ มีอะไรเหรอในเนี้ยอุ้ยทุกอย่างมันดูมืดไปหมดเลย ได้การ์ดสีเขียวมานะครับ การ์ดสีเขียวเอาไปห้องไหนอุ้ยนี่ไงห้อง maintenance ห้องซ่อมบำรุง มันจะมีอะไรอยู่ในห้องนี้ จะมี puzzle ง่ายๆ หรือว่าจะมีผีอยู่ในนี้ โดนมานี่แล้วลูก โอ้โห นี่คือปีศาจที่ถูกเพิ่มเข้ามาหรือเปล่าครับ นี่ก็เป็นปีศาจที่ถูกเพิ่มเข้ามาเหมือนกันนะ sheriff ตัวนี้ก็น่าจะเพิ่มมาใหม่นะ ตัวที่สาม โอ้ my god เราอ่านไม่ได้เลย ข้อความไม่ได้เลย เพราะว่ามันแบบว่ามันมืดมากอะทำไงดีอะอันนี้คืออะไรอะเดินไปตามทางที่เขาบอกหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะ เอาล่ะ มันจะมีผีไหมเนี่ย <laughs> ดูอันตรายจังเลย ติดหรือเปล่า ติด ติดว่ะ เอ๊ะ เหมือนเห็นคนแต่ไม่ใช่นะ เราเข้าใจผิด มันไม่ใช่คน เป็นผี อ๋อหลอก เฮ้ย ไปยังไงวะ มันเริ่มเล่นยากแล้วนะ เอาโดรนขับไปได้ไหม ลูกศรสีชมพูนั้น ไม่ได้ช่วยให้ดูหวาดแหววขึ้นเลย อันตราย แล้วถ้าเราออกมาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย สีเนี้ยจะส่องมาทางที่ จะส่องมาทางที่ไม่ใช่ ถูกไหม มันจะส่องไปทางที่ทางที่ผิดนะครับ ทางเชื่อมเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสี เดาว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ หรือว่ามันเป็นลูกศรเพื่อบ่งบอกให้เราวิ่ง ในตอนที่เราหล่นหรือเปล่า <laughs> ชัวร์เลย ผมว่าเราชัวร์แน่เลย เอาล่ะ หล่นไม่หล่นไม่รู้แหละ บอสมาแล้ว ใช่ไม่ใช่ไม่รู้แหละ เราเดินมาถึงตรงนี้แล้วครับ หมวกแข็ง ไฮวิสเวส ก็คือให้ใส่ทั้งหมวกแล้วก็ใส่ชุดป้องกันด้วย เอาละครับ เราเดินมาถึงจุดจุดหนึ่งที่อ่าเราได้เทปมาแล้วหนึ่งอัน glass สีชมพู เอ้ย glass สีเหลืองเนี่ย สามารถทำลายได้ อ๋อ นี่ไง นี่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 ชนมาเลยลูก ชนมาเลย ชน มานี่ มานี่ ถ้าไม่มา ถ้าไม่ชนมานี่ แกมานี่ก่อน เอาบอกว่าเราสามารถชนเพื่อที่จะทำลายได้นะ ไอ้แก้วสีเหลืองเนี่ย โอเค ชนแล้วหนึ่ง โอเค สวยงาม ติ้งนอง เปิดแล้ว ประตูนี้เปิดแล้วหรือเปล่า เปิดสิจ๊ะ เอาตรงกลางก็มีเหรอ แต่เรามองไม่เห็นไงมันมืด เอาแล้วไง ไอเราก็กดตั้งนาน ประตูข้างล่างเปิดเหรอ ว้าวอุ้ยน่ากลัวเลย เหมือนเราจะต้องหนีเลยนะครับ ตัวอะไรอ่ะ บู ในนี้มีอะไร เฮ้ย อ๋อ คีย์การ์ด คีย์การ์ดสีน้ำเงินนะครับ มันต้องมีตัวอะไรไล่เราแน่เลยนั่นไงกูว่าแล้ว อย่าว้า มันคืออะไรกันเมื่อกี้ เราต้องทำยังไง เฮ้ย กูต้องทำยังไงวะ วิ มันตามเรามาเหรอ เอ้า คืออะไรอ่ะ แล้วบอสต้องทำยังไงอ่ะ มันดุกดุยมันน่ากลัว เราต้องหลบยังไงให้เรารอด มันกระโดดขึ้นมางับหัวเราเลยเมื่อกี้ มันรอเราอยู่ข้างนอกหรือเปล่า ชัวร์เลย เราต้องเอาโดรนไปช่วยหรือเปล่า โดรนลองทำสิลูก เผื่อมันจะง่ำโดน เอาอีก มันอยู่ไหนเนี่ย วิมันรอเราอยู่ข้างหน้าเนี่ย โหตามมาติดๆ โอ้โห มันมองเราทำไงอะหรือว่าเราต้องปิดไฟ ปรับหน้าจอให้มันสว่างแบบเว่อร์ๆได้ไหม ก็น่าจะไม่ได้นะแล้วเขาจะหาว่าเราโกง แต่เมื่อกี้เราก็ได้ไปหลายที่แล้วนะครับ วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยรอบนี้ ซึบ ซึบ มันจะเกินไปแล้ว มันจะเกินไปแล้ว ผมว่าเราไป survey รอบหนึ่ง เราเดินไป survey ก่อนรอบหนึ่ง ว่ามันติดอะไรบ้าง เอาละรอบนี้ผมจะตั้งใจเล่น เพราะว่าผมเนี่ยไป survey มาแล้ว รอบนี้เราจะ มีโอกาสผ่านสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเอาไปลุยเพื่อน วิ่งแล้ว วิ่งแล้วไม่รอด้วย วิ่งแล้วไม่เคยรอ เปิดไฟให้หน่อย โอเค อ้าวโหนี่โอกาสรอด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่าเนี่ย ยิ่งเล่นเราต้องยิ่งพัฒนานะ ไม่ใช่ยิ่งเล่นแล้วยิ่งตาย เอาละไป ให้เราถอยหลังนะครับ แล้วก็เดิน ตามทางไป แบบนี้มันจะมันจะเห็นทางมากกว่า ซึบ สีชมพู ซึบ ซึบโอ้โหอันสุดท้ายอันสุดท้ายจริงอันสุดท้ายจริง โอ้โหมันห้ามหยุดเดินคือมันห้ามหยุดเดินเลยเว้ยมันห้ามหยุดเดินเลย เหมือนสีชมพูอันสุดท้ายมันจะต้องไม่ห่างมาก รอบนี้เราต้องรอดรอบนี้เราต้องรอด รอบนี้เราต้องรอด รอบนี้เราต้องรอด เฮ้ยรอดจริงรอดจริง รอดจริงเอ้ยเฮ้ยสุดยอดไอ้บอส เอาเรื่อง เรารอดมาได้ยังไง โอ้ my god เราได้การ์ดอะไรมาเราลืมไปหมดแล้วตอนนี้เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเออผมได้อะไรมาผมได้อะไรมาได้ได้แดงน้ำเงินน้ำเงินการ์ดน้ำเงิน เอาละครับ โอ้โหกว่าจะรอดไอ้ตัวนั้นมาได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ในนี้มีอะไรเหรอ มีอะไรที่ผม ต้องเสี่ยงชีวิตขนาดนั้นเพื่อที่จะเข้ามา ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ ต้องใช้โดรนในการช่วยหรือเปล่าอ๋อมีข้อความนะครับ อะ เมื่อกี้เนี่ยผมเห็นข้อความสั้นๆว่าถ้าคุณอ่านข้อความนี้เร็วพอ
Three birds with one stone. I get all of your key cards, I get the perfect specimen, and I don't have to deal with that thing down there. And it's all thanks to you. Oh, come on. I didn't hit you that hard. Or maybe I, I did. Either way, it's best you take a nap while I prepare for our little surgery.